สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกัน อี พี ที่สองร้อยสิบแปด นะคะพี่กับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะพี่ สแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะพี่ วันนี้มาชม อี พี ที่สองร้อยสิบแปด นะคะพี่ รายการที่หนึ่งนะคะ อันนี้รายการที่หนึ่ง อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะพี่นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการหนึ่งร้อยนะคะพี่ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นซุ้มกอนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลย นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นจอบเล็กนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลย นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ น้องได้จอบเล็กหน้าสวยๆมาเลยนะคะพี่ นี่นะคะ น้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะพี่ ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์โบราณนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย สวยๆกันเลยนะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะพี่ นี่นะคะ นี่น้องได้เหรียญมาแบบนี้เลยนะคะพี่ สวยๆเก่าๆกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ นี่สภาพสมบูรณ์นะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์นะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลย สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ น้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะพี่ ใครชอบองค์ไหนอย่างไรแคปรูปบอกเบอร์น้องให้ตรงนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อสวยๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่สิบนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า อันนี้เป็นพระทาง อ่า ทางใต้นะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลย นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะพี่ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆกันเลย สภาพสมบูรณ์นะพี่ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่นะคะเม็ดไข่ปลาเต็มนะคะพี่ นี่ สวยๆแบบนี้เลยสภาพสมบูรณ์เลยนะพี่นี่นะคะ ใครปิด อี พี ที่แล้วไม่ทันมาปิด อี พี นี้ได้นะคะพี่สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อสวยๆเก่าๆกันเลยนะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะนี่นะคะพี่ สวยๆเลย ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยองค์ใหญ่เลยนะพี่นี่นะคะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็น พระผงสุพรรณนะคะพี่ นี่นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่นี่นะคะ นี่ สวยๆเลย ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่น้องได้เลี่ยมกลับมาแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะอันนี้จะเป็นรูปหล่อพิมพ์ขี้ตานะคะพี่นี่นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย มีตะเข็บข้างด้วยนะคะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่นี่นะคะพี่ สวยๆเลย นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ นี่น้องได้มาเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ นี่นะคะ สวยมากเลยเนื้อ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่นี่นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะอันนี้จะเป็น พระเนื้อดินนะหลวงพ่อโตนะคะพี่วัดบางกระทิงนะคะนี่นะคะพี่ น้องได้มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนี่นะคะสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้องด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะอันนี้จะเป็นจอบเล็กนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อคนละเนื้อเลยนะพี่พระคนละบ้านนะคะนี่นะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ พี่หน้าตุ๊กตาใหญ่นะคะ นี่นะคะพี่ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย สภาพสมบูรณ์นะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญใบพุทราเว่ยเขนนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพสึกใช้งานมาเลยนะพี่ นี่นะคะพี่ สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะ อันนี้น้องได้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะพี่ นี่นะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลย นี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อเขียวอมเหลืองเลย ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ พิมพ์นิยมนะคะ นี่นะคะพี่ สภาพสมบูรณ์เลยนะคะพี่ ใครชอบ เนื้อแบบนี้ หน้าแบบนี้ ทักมาได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นพระชัยนะคะพี่ นี่นะคะ น่าจะสึกหน่อยนะคะพี่ นี่ สวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ นี่ สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ สภาพสมบูรณ์เลยนะพี่ ดูช้าๆชัดๆนะคะพี่ แคปรูปบอกเบอร์น้องให้ตรงนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นน้องได้มาเนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลย สภาพสมบูรณ์เลยนะคะพี่ หน้าตาท่านสวยงามเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นจอบเล็กนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ หน้าตาสวยเลยนะคะ ชุดนี้ นี่นะคะพี่ หน้าตาชัดเจนด้วยนะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆเลย ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ ชอบองค์ไหนยังไงทักบอกน้องได้นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ข้างหลังจะมีเป็นรอยแบบนี้นะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่น้องเรียกหน้าตุ๊กตานะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ อันนี้จะเป็นสามชายนะ นี่นะคะพี่ เนื้อเขียวอมเหลืองอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นสังกัจจายนะคะพี่ นี่เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็น อ่าหลวงปู่สุขนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย มีรอยจานข้างหลังด้วยนะคะพี่ นี่นะคะ ชัดไหมคะ สวยๆเลย ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นจอบเล็กนะคะพี่ นี่นะคะ หน้าสวยๆเลย นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่ ไม่ชอบไม่เป็นไรเลื่อนผ่านน้องได้นะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ อันนี้ นี่ อันนี้จะเป็นเนื้อดินนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่ แล้วค่อยรับกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามน้องด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆเลย นี่นะคะพี่สภาพสมบูรณ์นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ นี่นะคะ น้องได้มาสององค์นะคะ วันนี้องค์ป่วยองค์เลี่ยมองค์นึงนะคะพี่ นี่นะคะ เผื่อใครชอบองค์ไหนสวยก็เลือกกันไปนะคะพี่ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ กับหลวงพ่อจรัญนะคะ นี่นะคะพี่ น้องได้มาเลี่ยมเก่าแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ เป็นเนื้อผงนะคะ นี่นะคะพี่ น้องขอคนรับจริงโอนจริงนะพี่ ไม่ปิดพระน้องเล่นนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาทั้งคู่นะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อสวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลย นี่สภาพสมบูรณ์นะคะ มีเม็ดแร่ตรงศีรษะท่านด้วยนะพี่ นี่นะคะ ชัดเลยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ นี่ น้องได้มาเนื้อสวยๆเก่าๆอย่างนี้เลย นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบนะคะพี่ รายการสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่เนื้อสวยๆอย่างนี้เลย สภาพสมบูรณ์นะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆเลยนะพี่นะ วันนี้น้องขอจบ อี พี ที่สองร้อยสิบแปดนะคะพี่ ขอฝากไว้กับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองหนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองหนึ่ง นะคะพี่ สแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะพี่ วันนี้น้องขอจบ อี พี ที่สองร้อยสิบแปด วันที่นี้นะคะพี่ สวัสดีค่ะ